สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับ วันนี้พามาดูรถแทรกเตอร์มหินทราที่งานไบเทค นะครับไบเทคบางนานะครับ นี่รถ ของอินเดียนำเข้ามาขายในบ้านเรานะครับ นี่น่าจะนำมาทำตลาดนะครับ นี่ตัว เจ็ดสิบห้า แรงนะครับ นี่สเปคคร่าวๆนะครับ เจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับ รอบ สองพันหนึ่งร้อย รอบนะครับ ก็เหมือนรถทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าโครงสร้างใหญ่ นะครับ ตัวรถยาวดีนะครับ เกียร์หลักนี่นะครับ นี่เกียร์หลักนะครับ มีห้าเกียร์ ก็มีเกียร์ low medium high ด้วยนะครับ ก็จะเป็น สิบห้า เกียร์เดินหน้า สิบห้า เกียร์ถอยหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับเหล็กถ่วงหลัง ก้อนละ สามสิบเจ็ดกิโลนะครับ ติด standard ยางหลังก็ สิบแปดจุดสี่ สามสิบ นะครับ แขนหลังนี่ยืดได้นะครับ นะครับ ยืดได้หดได้เนาะ สไตล์รถ ส่งออกยุโรปนะครับ ตาไก่ก็จะมีสองรูนะครับ มี Cat one Cat two นะครับเขาเจาะมาให้นะครับ อยากใช้ตาไก่เล็กก็หมุน ตาไก่ใหญ่ก็หมุนได้นะครับ มีด้านหลังนะครับให้ดู ก็จะมี port วาล์วมาสอง port นี่นะครับ มีปลั๊กไฟนะครับ มี draft นะครับ standard ของรถอินเดียที่ชอบใช้ในงานลากจูง นี่เป็นพวกแขนยกแขนลากข้างหลังนะครับ ให้ดูนะครับ ก็ดีครับ เพิ่มตัวเลือกให้เกษตรกร นะครับ นะ ให้ดูประมาณนี้นะครับ โครงหลังคาหลบมาตรฐานนะครับ